สรุปผลแข่งขันสนุกเกอร์ รายการ UK Championship สองพันยี่สิบห้า ณ โรบินพาร์ค เลอชัวร์เซ็นเตอร์ เมืองวีแกน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ จัดทรัมป์เอาชนะบาร์รี่ฮอว์กินส์ สิบ ต่อ แปด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จางอันตา แชมป์รับเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รองแชมป์รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสน บาท รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รูปแบบเป็นรายการสะสมคะแนน ใช้รูปแบบการแข่งขันเช่นเดียวกับรายการชิงแชมป์โลก โดยให้ผู้เล่น สิบหก อันดับแรกเป็นตัวยืนในรอบ สามสิบสอง คน อันดับนอกจากนั้นเป็นตัวยืนในแต่ละรอบลดหลั่นตามลำดับ รายการนี้ยังคงวางผังนักสนุกเกอร์ชั้นแนวหน้าเข้าร่วมรายการอย่างคับคั่งเช่นเดิม รวมถึงโรนนี่โอซัลลิแวนเข้าร่วมรายการนี้ด้วย ผลแข่งประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือกหนึ่งใช้ระบบ หก ใน สิบเอ็ด เฟรม มาโคฟู ชนะอึ้งออนยี หก ต่อ สอง เฟรม คริส ทอตเทน ชนะโคดี้เทอร์เนอร์ หก ต่อ สอง เฟรม หวงเจียห่าว ชนะอีธานลูเลวลิน หก ต่อ ศูนย์ เฟรม ดีแลนเอเมรี่ ชนะไบรอันซีนี่ หก ต่อ หนึ่ง เฟรม เอียนเบิร์นส์ ชนะ อามานอิกบอล หก ต่อ ศูนย์ เฟรม มาเตอุส บารานอฟสกี้ ชนะซาฮิลนายา หก ต่อ ห้า เฟรม บุนซูเรเวส ชนะชัดพงนาสา หก ต่อ สอง เฟรม ยูเลียนบอยโก ชนะอุมุดดิกเม หก ต่อ สี่ เฟรม คอนเนอร์เบนซี่ ชนะโจนาส ลุยส์ หก ต่อ ศูนย์ เฟรม ไปยูลู่ ชนะโมตอฟาดอกัม หก ต่อ หนึ่ง เฟรม เจมี่คลาร์ก ชนะหลานอู่ฮาว หก ต่อ สี่ เฟรม รอสเมีย ชนะเฟอร์กอควิน หก ต่อ สอง เฟรม ลีแอมพันเลน ชนะเคลันปัตเทล หก ต่อ หนึ่ง เฟรม ลีแอมพันเลน แทงแม็กซิมัมเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม เป็นครั้งแรกในการเล่นระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสามสิบสอง ของผู้แทงแม็กซิมัมเบรก สตีเวนฮอเวิร์ด ชนะเครกสเตดแมน หก ต่อ หนึ่ง เฟรม เฮดอนพินเฮ ชนะบาย มูฮัมเหม็ดชีฮาบที่ขอถอนตัว เฉิงกาไว ชนะฟลอเรียนเนสเล หกต่อ ห้า เฟรม ซูยีเฉิน ชนะฮัมมัดเมีย หกต่อ สี่ เฟรม อีกอร์ฟิเกเรโด ชนะเดวิดเกรส หกต่อ หนึ่ง เฟรม เลียมเกรแฮม ชนะเจ้าฮันหยาง หกต่อ สอง เฟรม หลิวเวินเวย ชนะคริสตอฟ ชานบินิก หกต่อ สอง เฟรม ลีแอมไฮฟิล ชนะบาย อเล็กซานเดอร์ อูเซนเบคเกอร์ ที่ขอถอนตัว มิคาลซูบาชิก ชนะจิมมี่ไวท์ หกต่อ สอง เฟรม รีแอนอีแวนส์ ชนะปีเตอร์ไลส์ หกต่อ สี่ เฟรม ฮาเต็มยาเซน ชนะโอลิเวอร์บราวน์ หกต่อ สี่ เฟรม ผู้ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือก สอง รับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบคัดเลือกหนึ่งไม่มีเงินรางวัล ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ลีแอมพันเล่น แทง maximum break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ในนัดที่เอาชนะเคลัน ปัตเทล หกต่อ หนึ่ง เฟรม รอบคัดเลือกหนึ่ง เป็นการแทง maximum break ครั้งแรกในการเล่นระบบอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสามสิบสอง ของผู้แทง maximum break โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ UK Championship สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรบินพาร์ค เลอชัวร์เซ็นเตอร์ เมืองวีแกน ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ จัดทรัมป์เอาชนะบาร์รี่ฮอว์กินส์ สิบต่อ แปด เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม จางอันตา แชมป์รับเงินรางวัล สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สิบล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท รองแชมป์รับเงินรางวัล หนึ่งแสน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ล้านสามแสน บาท รางวัลเบรกสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รูปแบบเป็นรายการสะสมคะแนน ใช้รูปแบบการแข่งขันเช่นเดียวกับรายการชิงแชมป์โลก โดยให้ผู้เล่น สิบหก อันดับแรกเป็นตัวยืนในรอบ สามสิบสอง คน อันดับนอกจากนั้นเป็นตัวยืนในแต่ละรอบลดหลั่นตามลำดับ ไฮไลท์นักสนุกเกอร์ชาวไทย มิ้งค์ สระบุรี นัชรัตน์วงศ์หฤทัย รอบคัดเลือกหนึ่ง พบกับเจียงจุน โดยจะทำการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สี่โมงครึ่ง ซันนี่ สายล่อฟ้า Akani Songsermsawad รอบคัดเลือก สอง พบผู้ชนะจากรอบคัดเลือกหนึ่ง สตีเวน ฮอวาร์ด โดยจะทำการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองครึ่ง หมูปากน้ำ Noppon Saengkham ตัวยืนในรอบคัดเลือก สาม รอพบผู้ชนะระหว่างจอร์แดนบราวน์กับผู้ชนะรอบหนึ่ง โดยจะทำการแข่งขันวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สองทุ่มครึ่ง เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ตัวยืนในรอบคัดเลือก สาม รอพบผู้ชนะระหว่างร็อบบี้วิลเลียมส์กับผู้ชนะรอบหนึ่ง โดยจะทำการแข่งขันวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาตีสองครึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่อัปเดต ขอบคุณครับ